สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนั่นเองเอาวันนี้แสดงความยินดีกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดด้วยกันละกันเมื่อคืนนี้ก็เอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ 2-0 ในศึกชิงเจ้ายุโรปนะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์นะแล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่ 15 ไปครองได้สำเร็จนั่นเองนะหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของเขาในซีซั่นนี้นั่นคือปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นเฮจูด จูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย 20 ปีนะที่ย้ายมาต้นซีซั่นแล้วก็ประเดิมด้วยแชมป์ลาลิก้าแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยถือว่าฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินเจ้าตัวยอมรับบอกโอ้โหประสบความสำเร็จตั้งแต่ซีซั่นแรกและนี่คือเกมในฝันนัดชิงชนะเลิศในฝันแล้วก็ดีใจที่เขาสามารถทำได้สำเร็จในการคว้าแชมป์นั่นเองนะโดยเบลลิงแฮมให้สัมภาษณ์หลังจบเกมบอกว่าผมฝันมาตลอดนะที่จะได้ลงเล่นเกมนัดชิงชนะเลิศแบบนี้ตลอดชีวิตค้าแข้งของคุณเนี่ยนะมันก็จะมีหลายคนมาบอกคุณว่าคุณทำมันนั้นไม่ได้คุณทำมันนี้ไม่ได้คุณก็ได้แค่สงสัยแต่เกมแบบนี้กับค่ำคืนแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกได้เลยนะว่าผมต้องทำให้ได้ผมก็โอเคดีมากเลยจนเห็นครอบครัวของผมโอ้น้องชายผมมาอยู่ที่เวมบลีย์ด้วยผมพยายามจะทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นแบบอย่างให้พวกเขาผมพูดไม่ออกเลยนี่คือคืนที่ดีที่สุดในชีวิตของผมนะผมบอกตรงๆนะว่าดอร์ทมุนด์ดีกว่าพวกเราในครึ่งแรกพวกเขามีโอกาส 2-3 ครั้งในการขึ้นนำแต่เราก็กลับมาสู่เกมได้ผมเคารพทั้งมาดริดและดอร์ทมุนด์เพราะดอร์ทมุนด์คืออดีตสโมสรของผมนะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยแหมมันเป็นไปได้ยากเลยถ้าไม่มีดอร์ทมุนด์เพราะนั้นผมขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ดอร์ทมุนด์ทำเพื่อผมนะเอาว่าผมขอบคุณเพื่อนร่วมทีมครอบครัวสตาฟโค้ชนักกายภาพและทุกๆคนเลยที่อยู่ที่นี่ในค่ำคืนนี้นะก็ถือว่ายินดีกันหนักๆเลยสำหรับจู๊ด เบลลิงแฮมในวัยแค่ 20 ปีประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยกับเรอัลมาดริดนะแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าในยูโร 2024 นี้ต่อเนื่องเลยกับทีมชาติอังกฤษจะเป็นยังไงกับฟอร์มของเขาน่าสนใจจริงๆสำหรับเด็กวัยแค่ 20 ขวบรายนี้นั่นเองนะอ้าวแฟนๆคิดเห็นยังไงกับจู๊ด เบลลิงแฮมกับมาดริดกับแชมป์ 15 สมัยในถ้วยหูยักษ์ UCL ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะและอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ